อากาศสวัสดีท่านผู้ชม <laughs> นี่อยู่ช่องอะไรวะเบนทนิกโอ
Britannic Channel Britannic Channel
เบทนิก ไม่ใช่ Britannic O เลย
Britannic Channel
เออไม่ได้ channel ก็ได้
เออพูดไป
อันนี้ผมมาอัดให้นะ ผมอยู่ช่องตัวเอ็กดี
เดเก้
สวัสดีทุกคน
ไปกดติดตามด้วยทุกคน
แต่ทีและทาง Facebook ทุกช่องนะครับ
ติดตามได้ช่องนึง อีกช่องนะครับ ช่องอีกคนนึงก็ชื่อซับมารีนอะไรไม่รู้ ซึ่งไม่เคยดู
ให้เครดิตสามารถแปะในการตัดต่อได้เลย
วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์
วันนี้
Lost junior นะครับ สามารถมาเล่นได้นะครับ เดี๋
รถ junior ซีซั่น 2
ยว ใต้ล่าง description นะครับ จะมี Discord นะครับ และมหาศาลที่เขาบอกให้เราเขียนไว้นะ
แล้วก็มีอะไรอีกวะ อันนี้ก็จะจัดงาน meeting นะ ตอน 6:30 ถึง 3 ทุ่มอุ้ย
นี้ของวันที่ 12 นะครับ
อ้าวฝากระโปรงหลุด
มาร่วมมาได้นะ เดี๋ยวจะเสกคันแรกให้ดูถ้าชนะที่หนึ่งจะได้คันนี้
มีคนเล่นอยู่แค่เนี้ยช่วยกันมาเล่นได้นะครับ
มาครับ <laughs> มีกันแค่นี้แหละ เอ้ยทำไมไม่ติดวะ
ใช่ครับก็ช่วยทำให้เซิร์ฟเล็กๆมันทำให้ใหญ่ขึ้นหน่อยนะครับ
เอ้ยทำไมรถไม่ติดวะ คอมก็อาจจะช้าหน่อยนะ
รถมันโง่
เป็นรถอะไรยังไม่บอกนะครับเงียบๆนะทุกคนจุ๊จุ๊จุ๊
โอ้ใครก็รู้แล้วเขียน LP 700ใครก็รู้แล้ว
อ้าวอ้าวอ้าว ไปบอกเขาทำไมแล้ว
โอ้
เราต้องโอ้มาสองคน
มาแล้วมาแล้ว
ว้าว
ว้าว
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ เอาลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
ช่องผมบินนะเฮ้ย
โอเคปิดละ คราวนี้จะเทสให้นะ
นี่ LP 700แรงมากครับ
ไม่แรงครับไม่แรงครับ
เป็นแรงครับเป็นแรง
แรงครับแค่100เดียวขับได้แค่100เดียวเนาะ
3
จ้า
2 1
2 1 ไป
ถ้าเราดูนะครับก็คือ
นี่ครับแก๊งลัมโบครับลัมโบ42เป็นไงไม่แรงเลย
ต้องประมาณนี้นะ
อันนี้แมปตรงนี้เขาตั้งเองนะครับถ้าใครยังไม่รู้คือเมื่อวานนี้เรามาเห็นนะ
อันนี้230นะคันนี้
ใช่230กว่าๆเลย โหสีขาวคันเดียวเลย ไป แก๊งลัมโบอ่ะ เมทานิกน้ำสีขาวไปแล้วจังหวะนี้
ใครได้คันนี้ก็โชคดีนะ แต่มันมีข้อเสียนะคันเนี้ย <laughs> คันนี้มีข้อเสียนะ
อันดับหนึ่งนะครับ ทีเดียวพังครับชนอ่ะ
<laughs> ชนแรงแรงพังนะ
อุ้ยอุ้ยฟิวฟิวฟิว
ชนแรงมันแรงมาก
เอ้ย
ว่านะแรมเซิร์ฟเท่าไหร่แรมเซิร์ฟเท่าไหร่
แรม8
เอาไปเปลี่ยนไป32ไหม
แพง
ยอมจ่ายแพงขึ้นกว่านี้หน่อยก็ได้
มันแพงเกิน แค่นี้ก็ไม่มีตังค์จะจ่ายแล้ว
เอาแล้วแอดผมไม่เกี่ยวนะผมไม่ได้ทำอะไรระเบิดนะ เนี่ยผมอยู่
ถ้ามันระเบิดก็คือนั่นแหละหน่วง
ใช่
ก็เลยก็เปิดเป็นซีเรียสก็เลย ปรับมันนี่กันปรับตอนเที่ยงกัน
อ้อ รถบัสนะโง่
ใช่ใช่มันบั๊ก แล้วคนได้ที่สองก็จะได้เวฟเลยนะแล้วใครขับรถอะไรวะ
PCX อันนี้เวฟอยู่นี่เวฟเนี่ย
นี่คันนี้ก็จะได้คันนี้นะ
พากล้องไปด้วยครับพากล้องอีกคนนึงไปด้วยนะครับ
อ่า
ถ้าใครอยากไปดูนะเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์
พัก พากล้องไปพากล้องไปขึ้นนะ
ของช่องเขาไว้นะ ต้องไปกับตากล้องเว้ยตากล้องเอาไปสองคน
อยู่กับทีมงานพี่พีนะเอาไว้ขึ้นนะ
อ๋อ
หมวกกันน็อกฟักยูชิดเลย
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่3 2 1นี่คันนี้ก็จะออกตัวช้าๆแล้วก็ไปก็ไปแล้ว
แรงนะ
วิ่ง 103 วิ่งร้อย
แรง
แรงแค่หน้าแต่ปลายช้า
แต่ทำไมมันรู้สึกแปลกๆวะมันน่าจะพังนะ เออใช่มันพัง ใช่ครับ ใครมันก็แรงไปปลายแหละคันเนี้ย แต่ว่า
ใช่
ถ้าได้ที่สามก็จะได้เงิน100,000นะ
ใช่เลย
ดูดิสู้รถกระกะไม่ได้
จืดนี่ อันนั้นรถไม่ขายนะรถไม่ขายนะคันนั้นอ่ะ
ไป ใช่ไม่ขายครับคันนี้
limited แน่ๆ
ไม่
สงสารนี่รถแม็กกาวดีกว่า
ลืม รถแกวหายไปไหนแล้วไม่รู้ตอนนี้ไม่เห็นเลย
มันยังอยู่เนี่ย
<laughs> ไม่เห็นนะ
อ่ะเดี๋ยวผมมาให้
ทุกคนครับรู้ไหมครับว่าก่อนที่จะมาถ่ายตอนนี้นะครับทำไมรถมันเละขนาดนี้นะครับ
ใช่ก็คือมีคนขับรถชนกันนะ
อ่ะ คนคนหนึ่งคนคนหนึ่ง แถวๆนี้อะ
ใช่ครับ ใช่ครับแถวเนี้ย ชื่ออะไร
อืม
XD สักอย่างอะช่องกากาครับ
อ่า
หัวสีเหลืองๆใช่ปะ
อย่าร้อนตัวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้ใครที่พูดถูกแจ๊ดมีหน้าเอาคันนี้ไปเลย เอาคันไหนวะแป๊บนึงรอก่อนอ้าว
คันไหน
เอ้ยนี่มันห้าวอ่ะ
คันไหน
รอแป๊บกำลังเสก
ในเซิร์ฟเขารีบนะ
คอม คอมช้า
ไอ้นี่อะไรนี่เจ้าของช่อง
โอ้ย
แน่ครับคือ VPS นะครับมัน
แรม8 นะแรม 8 คอ 4
แค่ VPS ก็ดี อืม
GTR แบบในเกม
เออ อันนี้สุด
พังยากเลยคันเนี้ย
อือฮึ
นะถ้าใครอยากได้คันนี้ก็เม้นเม้น
อุ้ยโทษโทษ
ใครอยากได้คันนี้ก็เม้นมาบอกว่าอยากได้อะไรไงอุ้ยโทษมือลั่น
อ่า โทษมือลั่น มาต่อยให้รู้จบเลยเอามา มา มาเนี่ย
ใครก็อยากได้คันนี้ก็ไปเม้นไงช่องเวทนิกนะเดี๋ยวจะไปนั่งอ่าน
ใช่ครับเดี๋ยว Britannic ก็ช่วยอ่านครับเพราะผมเป็นแอดมินเหมือนกัน
KR ก็จะขายโอ้ยเฮ้ยจะเพิ่มจะโปรโมทกัน
เอ๊ะเพื่อน
KR ก็จะขายประมาณเท่าไหร่ดีวะ
ครับเจ้าของตอนนี้เขาคิดสดนะ
ใช่ KR ก็จะขายประมาณอุ้ยยกสูงด้วย เฮ้ย
อุ้ย
TR ก็จะขายประมาณ เป็นรถเริ่มต้นนะ2,000คันเนี้ย
ไม่มีใครสนใจ PCX เลยเหรอ
อะไร
เออลืม
2,000เกมหรือ2,000ในชีวิตจริง
2,000ในเกม
อ้าวพัง
เออ ใครพูด2,000ในชีวิตจริงนะ
ไม่มีใครซื้อหรอก
อืม50 ปีไม่ไปซื้ออะ
แต่ถ้าใครจะ donate นะมัน ใคร donate 50 บาทได้S พันนะบอกไว้ก่อน
ใช่ครับเอสพันแรงด้วยนะ
ใคร donate 10 บาทได้บ้าน ใช่ ได้บ้าน
ใช่
ซึ่งตัวแดงๆไว้เลยนะรถนี้นะครับบางรถมันเหมือนรถกระป๋องมากทำมาจากไม่ได้ทำจากเหล็กหรอกทำมาจากพลาสติกแบบบางๆอ่ะเอาไปชนอ่ะแม่งยิ่งกว่าอะไรเลยเป็นรถกระป๋องอ่ะง่ายๆเหมือนของปลอมอ่ะเรา
<laughs> ฟัง
เนี่ย
แนะนำนะครับว่าการขับขี่ของท่านกรุณาขับขี่อย่าไปชนอะไรมากไม่นั้นจะกลายเป็นรถกระป๋องทันที ลองไปดูรถตำรวจได้นะครับ
ตำรวจโคตรกระป๋องเลย
ใครมาสอบตำรวจ
<laughs>
เอ้ยเดี๋ยว
เอาปะล่ะ
ผิดคน
อุ้ยเดี๋ยวผมเองใจเย็น
อ่ะเดี๋ยว
เอาอย่าลุมดิ ลุมกันทำไมแล้ว
ผมคัดไปเอาชื่อรถตำรวจนะแป๊บ
ใช่โพลิสโพลิสอาร์มอส
เอาเฮ้ยต่อยทำไมเอาเฮ้ย ต่อยปลดนะต่อยปลดนะ
ไง อาร์มอสโพลิสไง
ต่อยปลดนะต่อยปลดนะ
อาร์มอส นี่ไงอาร์มอสโพลิสเนี่ย
เอาเฮ้ยชุบกูดิเฮ้ย
เฮ้ยไอ้รถคันเนี้ยมันยังไม่สุดโหดเว้ย SUV เท่านั้น
อืมใช่ไปรู้สภาพ
นี่คันนี้ก็เดี๋ยวนี่ผมได้ชื่อรถแล้วนี่คันนี้ก็จะเหมือนรถยูไดนะซื้อของยูได ใช่เพราะมันแจก
GTR
หมดแล้วเพราะมันแจกเซิร์ฟไง นะพี่คันไหน
ใครอยากสอบตำรวจนะครับก็มาหาผมได้ผมเป็นผบประจำเซิร์ฟเนี่ยนะ
ผมเป็นรองนายกอะครับ
อ๋อ
ครับใหญ่ๆจะไหนก็เงียบๆครับต่อ XD ครับ
ที่นี่
อย่าพูดคำหยาบในช่อง ครับคัดด้วยครับตรงนี้ หรือช่องบีนครับ
ให้
คัน
ตืดแล้วก็
ไหน คันไหนว่ารถตำรวจแป๊บนึงรอก่อน
ไม่คัดเนี่ย
เอ้ยคันนี้ที่วะตำรวจคันนี้
คือต้องเอากรรไกรมาด้วยนะ
นี่รถตำรวจอันนี้เป็น รถให้ตำรวจขับนะ บิน
คันนี้จังเลย
มันขึ้นไม่ได้ผมเอ็นทำไมล็อกไว้
อันนี้รถให้ตำรวจขับ อันนี้เป็น S 1000 XR นะ แต่รู้สึกว่าไฟมันจะบั๊กยังไงก็ไม่รู้คันเนี้ย
อยากขับปะล่ะเดี๋ยวให้
ไปดูไฟดิ
โอ้โห
โหรถคันนี้โห
ลบด้วย
หืม
นี่มันกดอะไรนะ
ตายเลย ลบด้วยลบด้วย
ดีป่ะ
แล้วก็มีคันไหนอีกวะ
แล้วก็จะมี SUV สุดหน้าตูดซึ่งมันเหมือนรถกระป๋องที่สุดในโลก
เฮ้ยมันมีหลายคันจังวะ โอลิส2นี่มันคันไหนวะ
แฟร์กันชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อแฟกันนะอ๋อเนี่ยคันนี้
เออคันนี้เห็นบ่อยคันนี้เห็นบ่อยมาก
โอลิส3 น่าจะ
โหสนั่นอ่ะ
โอลิส3น่าจะเป็นรถกระป๋องนะดูจากทรงแล้ว
สนั่น ใช่ปอร์เช่หรือเปล่า
นี่รถกระป๋องเนี่ย
นี่
นี่รถกระป๋อง
อันนี้ทำมาจากนะเหล็กที่ถูกที่สุดในโลกนะ
พลาสติก ทำมาจากพลาสติก
แล้วก็
ขึ้นมาดิ
พลาสติกผสมเหล็ก
เนี่ยลองดูข้างหลังก็รู้แล้วเนี่ยพลาสติก
ลองชนนะลองชนนะนี่ชนไป <laughs> นายอยู่เลย
ไม่ได้พลาสติกด้วยมั้งทำมาจากดินน้ำมันข้าง
เนี่ยผม
นี่อยู่
ในอ่ะ
ไม่เห็นยู่เลยผมเห็นมันแค่แบบกระจังหน้าหลุดแค่นั้น
โอ้ยลองไปดูคราวนั้นก่อน
นี่ยู่ไปเลย
อ่ะเห็นแล้วยู่เลย
แล้วออกก็ได้เดี๋ยวเข้าได้โอ้ยอันนี้ยู่จริง
เออยู่จริงอ่ะ
อันนี้คือสภาพรถตำรวจนะครับ
เละไหม
ให้ตำรวจขับนะครับอ๋อ
ทุกคนครับก็ใครที่อยากให้ตำรวจขับดีกว่านี้นะครับช่วยไปบอกวิธีการทำให้มันทนทานมากกว่านี้กับ
อุ้ยอะไรระเบิดวะ
เออ
นี่คันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะ <laughs> กลายเป็นรถกระป๋องเลย
โคตรขยะเลย
โคตรขยะดูข้างหน้าดูข้างหน้า
ดูดิ ดูดิ
Oh my god
กลายเป็นรถกระป๋องไปแล้วแล้วก็จะมี R1 มีอะไรวะ
ยับเลย
น่าจะมัดแตงนะใช่น่าจะมัดแตง
ของรถผบเนี่ย
ไม่ใช่รถผบครับไม่ใช่รถผบครับรถ
หรอ
ทำไมผมซื้อไม่ได้ครับผมบอกเลย
ใช่ดิผบชอบกินภาษีนี่ ฮะชอบกินภาษี
อืม
นายก
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
อ๋อนั่นนายกเหรอ
นี่มัดแตง
นั่นมันลุงแถวบ้านนะครับ
อ้าวเฮ้ยช่องบินนะช่องบินนะช่องบินนะ
โอ้โห โอ้โหชอบกินนะ
เว้ยอันนี้ก็กระป๋องเหมือนกัน
ไม่หารไม่หาร
อันนี้ก็กระป๋องเหมือนกันนะคันเนี้ย
ไม่พูด
เดี๋ยวตรงละ
มาเต็ง
โอ้โห
อุ้ย
ข้างในก็ยังดีกว่ารถ SUV แล้วกัน
โอ้ยอุ้ยยู่เลย
ไหนไหนไหน ไม่ก็
อุ้ยยู่เลยคันเนี้ย
ถามจริงๆเขียนเทคไว้เลยนะ
ยู่เลยคันเนี้ย
รถตำรวจนะครับเป็นรถที่แย่กว่ารถประชาชนประมาณ100 ล้านเท่านะ
แต่แรงนะ
เออแต่แรงจริงแต่คือไปทำเบรกให้มันดีกว่านี้เถอะ อายขอด่าอะไรเนี่ยนะอ๋อ <laughs> ว่าจะด่าสักหน่อย
จะเก่งทำไมเล่า
โคตรอยู่เลย
อ่า ยิงหาอะไรถามก่อนยิงหาอะไร
หอ
หาอะไรหาลุงหาเพื่อนบ้าน หา
ไปแล้วไป
ไปไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่องบินจบปะ
ไป รอแป๊บอันนี้คันนี้ก็จะเป็นรถลากนะสำหรับช่าง
อ่ะ
รถลากเกียรติขอ
อุ้ย
อุ้ยชนเป็นอะไรนักหนาตายด้วยเนี่ย
มีรถลากก็ลากทุกคันนะลากโดยเฉพาะรถเมล์ได้
ลากรถเมล์ได้ลากทุกคันได้ ทนทานมาก สามารถลากรถลากด้วยกันได้30 กว่าคันเคยลองแล้ว ลากเป็นขบวนเลย
มัวเลย
จริงเหรอ
ลองมาล่ะ
ลองได้นะ
เสกคันนี้มาสัก30
ไม่เอาเดี๋ยว
คันแล้วมาลาก ลองดู
ลองทำช่องเหมือนแนวแบบบล็อกกีฬาติดิ เรารับรองว่าดังไหม
เคยสงสัยไหมครับ
ลากฟอร์จูเนอร์ดีกว่า ถ้ายิงทีปลดแอดมินนะคะ
เอื้อ
ขโมย
เลข
ขโมยฟอร์จูเนอร์ไปกัน
สองหรือสามเนี่ย
เอ้า
เลขอะไรนะ
ไม่รู้ สองสามสี่นี่แหละ
เดี๋ยวดูให้
เลข5
ลองสามก่อน
เลข5
เออ
เออ
ผมชุบแล้วไม่ต้อง เงียบซะ อย่ามาแย่งลูกค้ารายใหญ่ผม
ว่าเดี๋ยวพอแค่นี้ก็แล้วกันเดี๋ยวคลิปมันจะยาว ไปละ
ใช่เพราะ